การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะคะเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคค่ะได้ประกาศชัดเจนนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐจะต้องชนะการเลือกตั้งซ่อมทั้ง 3 เขตค่ะได้แก่เขต 1 ชุมพร เขต 6 สงขลา และเขต 9 กทมค่ะแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรเนี่ยอาจจะไม่ง่ายดายไม่ราบรื่นนะคะเนื่องจากวันนี้เนี่ยปรากฏตัวผู้สมัครนะคะจากพรรคการเมืองต่างๆที่ประกาศตัวลงชิงเก้าอี้สสในเขต 9 กทมด้วยกันหลายพรรคค่ะและแต่ละคนเนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคกล้านะคะที่เพิ่งจะส่งคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคนะคะลงสู้ศึกซึ่งคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะคะก็คืออดีตสสกทมจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะคะคุณอรรถวิชช์เนี่ยยังอาจจะได้คะแนนหนุนจากคุณสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่ากทมนะคะซึ่งคุณสกลธีเนี่ยก็คืออดีตแกนนำกปปส.ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะนอกจากนี้คู่แข่งของพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ยังน่าสนใจค่ะคือคุณสุรชาติเทียนทองคนนี้เป็นอดีตสสกทมจากพรรคเพื่อไทยนะคะคุณสุรชาติเนี่ยมีคะแนนเก่านะคะตุนเอาไว้หลายหมื่นคะแนนเชียวค่ะ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐเองนะคะก็เพิ่งมีมติอย่างเป็นทางการที่จะส่งคุณสลันรัตน์เจนจาคะภรรยาของคุณศิระเจนจาคะนะคะลงรักษาเก้าอี้ค่ะ ล่าสุดคุณสลันรัตน์เองนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่ผู้สมัครหน้าใหม่เนื่องจากมีความคุ้นเคยมีความสนิทสนมกับประชาชนในพื้นที่ตลอดเวลาที่คุณศิระเป็นสสตนเองก็ได้เข้าไปช่วยเหลืองานได้ดูแลประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอดนะคะนอกจากนี้นะคะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ยังจะต้องเจอกับกองหนุน กองเชียร์ของลุงตู่นะคะอีกคนนึงค่ะนั่นคือผู้สมัครจากพรรคไทยภักดีนะคะซึ่งคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยก็ประกาศนะคะว่าขอส่งคนเข้าสภานะคะเพื่อไปให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะการจัดทัพสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมกทมเขต 9 ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ยังสร้างความฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งนะคะด้วยการวางตัวคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีกระทรวง DES ค่ะเข้าไปนั่งเป็นผอ.คุมการเลือกตั้งซ่อมกทมรอบนี้นะคะทั้งที่คุณชัยวุฒิเนี่ยก็คือหนึ่งในกลุ่ม 6 รัฐมนตรีค่ะที่ยืนอยู่ในขั้วของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะขณะที่เขตหลักสี่เนี่ยก็เป็นพื้นที่เดิมของคุณศิระเจนจาคะคุณศิระก็คืออดีตสสที่อยู่ในปีกของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะซึ่งยืนอยู่ขั้วตรงข้ามกับพลเอกประยุทธ์ดังนั้นนะคะภาพสะท้อนที่กำลังเกิดขึ้นเวลานี้เนี่ยน่าสนใจค่ะว่าภายหลังเสร็จศึกการเลือกตั้งซ่อมกทมเขต 9 รอบนี้นะคะไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะแพ้หรือชนะเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาจะเกิดความขัดแย้งระลอกใหม่เขย่าพรรคอีกครั้งหรือไม่ค่ะ